สวัสดีทุกคนกันนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยนะสำหรับเกม ROV นะครับผม น่าจะหายไปเป็นเดือนได้เลยบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะกลับมาลงคลิปเกี่ยวกับ ROV แล้วนะครับผมก็อาจจะมีเกมอื่นปนไปบ้างนะโอเคและในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นหยานออกดาบตัดเลือดห้าชิ้นกันนะครับผมเฮ้ย ก็เดี๋ยวผมก็จะออกรองเท้าแค่ชิ้นเดียวนะเป็นรองเท้าอ่ากันซีซี แล้วก็ดาบตัดเลือดห้าชิ้นไปเลย เออคำเตือนนะน้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนี่เป็นแค่คอนเทนต์เฉยๆนะอย่าไปทำตามนะจ๊ะมันไม่ดีรู้ไหมโอเคและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราตัดเข้าไปในเกมกันเลยนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็ตัดเข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราดักรอในพุ่มนี้เลยนะครับผม เราต้องรอเขาเปิด creep ก่อนนะเราค่อยเปิดตาม เราต้องรอเขาใช้ skill ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราสู้เขาไม่ได้แน่ ฝั่งนั้นเป็นทาร่า offlane นะครับผมนี่โผล่มาแล้วรอเขาใช้ skill นะ ให้เขาตีไปก่อน โอเคเขาใช้ skill แล้วเราเปิดตามเลยนี่โดนไป เขาค่อนข้างเจ็บอยู่นะนี่เราเปิดที่หลังเปิดที่หลังได้เปรียบโอเคกดใช้ skill สองไป โอเคเดี๋ยวเรากลับมาแอบพุ่มนี้นะครับผมรอ creep มาแล้ว creep ก็เดินช้าซะเหลือเกิน โอเค creep มาแล้ว ถ้าทาร่าไม่มาเดี๋ยวเราจะไปตี creep นะ อุ้ยดูเหมือนลิเลียมาเราตีเลยแล้วกันทาร่ามานี่ไง เราไม่กลัวอยู่แล้วลิเลียน่ามา มาช่วยโอเคตีไป แล้วเราเอามังกรเล็กต่อนะดูเหมือนทาร่าเขาเขาจะไม่มาเอาเรานะ ตีไปยาวเลยพี่น้อง ชึบชับโอเคเรียบร้อยได้มาหนึ่งตัวสำหรับมังกรเล็กโอเครองเท้าซีซีเราได้แล้วต่อไปเราออกดาบตัดเลือดเลยนะครับผม
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูเลนกลางหน่อยซิว่ามี creep โผล่ไหม อืมดูเหมือนว่านาคอสน่าจะเอา creep ไปหมดแล้ว อืมเราไม่น่ามาเลยโอเคเดี๋ยวเรากลับเลนล่างเลยแล้วกันนะเลนล่างทาร่าอยู่ด้วย เอาจังหวะนี้ลีเลียน่าผมโดน first blood ไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ creep ไปก่อน พยายามฟาร์มหาตังค์กันตอนนี้ โอเคตอนนี้ ulti ผมมาแล้วปา skill หนึ่งไปหนึ่งที แล้วก็ skill สองไปเลนกลางรอ creep นะครับผมดูเหมือนว่า creep น่าจะมาละนี่ไง creep มาละ โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ creep เลยนะครับผมนี่ปาดไปหนึ่งทีซิกแซก โอเคได้มาเรียบร้อยแล้วก็ตีปูฟ้าต่อ เราต้องหาเงินให้ได้เยอะเพื่อที่จะได้ ดาบตัดเลือดเยอะๆไวๆตั้งห้าชิ้น อะไรครับเนี่ยอย่าหาทำนะน้องๆโอเคเดี๋ยวเรารอซุ่มโจมตีทาร่านี่เนี่ยซิกแซกไปหนึ่งที อือหือเกือบตายอุ้ยอุ้ยโอ้ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่เอาต่อเขาน่าจะมี ulti นะ น่าจะมี ulti เดี๋ยวเราอาจจะเป็นเราที่ตายแทนก็ได้ เราต้องรอท้ายเกม late game เราถึงจะโหดนะครับผม โอ้ตอนนี้ทาร่าก่อป้อมเลย ลิเลียรอ เฮ้ยจะได้ปะเนี่ย รอดูรอดู อุ้ยทีเรียเปิดแล้ว ก็ไม่น่าได้ อุ้ยคาบุโตะมา เราต้องไปช่วย ulti อุ้ยอุ้ยเยอะไป โอ้ซิกแซกซิกแซกออก นี่เป็นไงเราหยาดซิกแซกเฮ้ยหยาดซิกแซกโคตรโหดว่ากลับบ้านก่อนแล้วกัน ตอนนี้ดูเหมือนว่าเลนกลางจะมีประเด็นกันผมต้องไปช่วยสักหน่อยแล้ว เฮ้ย มานี่เลยเอาอี ulti เข้าโอ้โหไม่ตายขอขอตัวนี้อือไม่โดน ไม่ได้เลยสักตัวอุ้ยขอคาบุโตะ ฉันขอคาบุโตะได้ไหมนิดเดียว นิดเดียว เฮ้ยระยะ skill ไม่ถึงเออโดนแล้ว ขอขอ เยี่ยมเลยนะขอซิกแซก ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ทำประโยชน์ให้กับทีมถึงเราจะ ออกออกตัดเลือดตั้งห้าชิ้นก็เถอะ โห นี่โอเคเราได้มาแล้วชิ้นหนึ่งนะ โอเค เราเก็บเลือดกัน โอ้ my god โอ้ my god เขาได้มังกรกันไปแล้ว เขาได้มังกรไปแล้วแล้วผมก็ได้คาบุโตะมาหนึ่งตัวเฮ้ยลาดเพื่อนตึงๆขออีกตัวจะได้ไหมเอ่ยขอซาต้าอือไม่ได้นะครับผม เฮ้ยทาร่าจะตาย เออไม่ได้หนีไม่ได้เฉยเลยโอ้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ลาดเพื่อนมาได้หนึ่งตัวนะครับผม โอเคเราเอ้ยเราก็จะได้ชิ้นที่สองแล้วโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ creep ไปฉันขอเงินจากนายหน่อยนะจะ creep ตัวน้อยแล้วก็ตีมังกรตัวเล็กนะครับผม นี่อีกนิดเดียวจะได้ละ ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆ เราจะได้เราจะได้ออกตัดเลือดเยอะๆโอเคป้อมแตกเรียบร้อย โอ้ฝั่งนั้นเรียก dark ออกมาแล้วเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีเอาอีกคนเดียวนะ ขอฮิโนคามิคามุระเข้าไปแล้วก็ พุ่งเรียบร้อยได้มาหนึ่งตัว โอเคผมทำ damage คนเดียวนะเนี่ยไม่มีใครช่วยเลย หรือเปล่า โอ้แล้วดูเหมือนตอนนี้เราจะมี fight แล้วหนึ่ง fight โอ้อ้อยเข้ามาแบบนี้เราต้องฮิโนคามิคางูระแล้วก็ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ ping ด้วยไงไม่ได้เลยไม่ได้แล้วก็ ping ด้วยนี่ทุบไปหนึ่งทีโอเคเรียบร้อยเราได้เราได้คาบุโตะมาอีกแล้วนะครับผมคาบุโตะทั้งเกมในเกมนี้ ทุบ creep ไปหนึ่งทีโอเคตี creep ไป ได้แค่ตัวเดียวโอ้เมื่อกี้เราไม่ได้ เอา อี นะ โอ้ถ้าได้ เอา อี เราจะได้เป็น double kill เลย เอา อี กับคาบุโตะ นายทำอะไรเพื่อนฉันจะไม่ทำร้ายหรอก เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งเฮ้ยหล่อเท่เหลือเกินลำในป้อม ตอนนี้เนี่ยเราก็มีดาบตัดเลือดสามชิ้นแล้วนะโอเคเรา แย่งป่ามันเลย เอาให้หมดป่า เอาให้เกลี้ยงโอเคเราตี buff แดงต่อเลยเฮ้ย buff แดงเลือดเลยครึ่งหลอดแล้ว โอเคเราได้มาแล้วแล้วก็เอาเจ้ากิ้งก่าต่อ เฮ้ยนาคอสเราได้ไอ้นี่แล้วอุ้ยอุ้ยคาบุโตะมาต้องฮิโนคามิคามุระ สวนจังหวะนี้ผมสวนเรียบร้อยอุ้ยอ้อยมาแบบนี้อย่าดิโอ้โหหน้าโอ้โหไม่รอดครับผมไม่รอดนาคอสมาช้าไป แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะรวมกันรวมกันจบเลยนะ โอเคเราลำไปลำลำโอเคซาตาได้มาหนึ่งตัว ขออ้อยโอ้โหไม่ได้ เราได้มาตัวเดียวอีกแล้วโอ้โหดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนเราจะจบป้อมเลยนะอือหือรีบซะเหลือเกิน โหของยังไม่ทันได้ครบห้าชิ้นเลยอ่ะ เราน่าจะได้ประมาณสี่ชิ้นเองมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม